เย้ฉันได้น้ำอัดลมฮัมบ้าบ้าบ้า ส่วนฉันมีสิบขวด ว้าว ดูนี่สิ ฉันโชคดีสุดๆยินดีด้วยนะงั้นฉันขอลองเป็นคนแรก ลองสักหน่อยเอาอะไรกันเนี่ย มันไม่ไหลออกมา อ๋อ เข้าใจแล้วมันคือเจลลี่ ต้องบีบออกมา อืม อร่อยอะ ว้าวฉันมีความสุขมากๆเลย โอ้ ยังมีเหลืออยู่นะ โอ้ ลิ้นฉันติดอยู่ในขวดอะออกมาไม่ได้ใครก็ได้ช่วยด้วย แดนช่วยฉันด้วย โอ้ได้เลยดึงแรงๆอ้า ฟีบี้ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยฉันไม่เป็นไร ตอนนี้จะเป่าลูกโป่ง ว้าว เหมือนลูกบอลเลย ฮะเจ๋งอะ โอ้ เอองั้นฉันจะกินแล้วนะ โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เป็นไงล่ะเจ๋งไปเลย ทีนี้ฉันมีอุปกรณ์พิเศษในการกินเจลลี่ทั้งสิบขวดพร้อมๆกัน เป็นไงฉลาดมากเลยใช่ไหม ฮะ ดูนี่สิ และตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่ง ว้าว Oh my god. โอ้โอ้ มันแตกอะใส่หน้าฉันเลย เออแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมนะ โอ้ยแดน งั้นเหลือแค่ฉันคนเดียวแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลย วิเศษมากอร่อย
Oh my.
อ๋ออีกนานไหมเนี่ย กินหมดแล้ว แค่สองขวดนะ พวกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม นะ แน่นอน เอามาหลายๆขวดแล้วก็เทใส่ปากเจนกัน โอ้ฉันชอบ ฮะตลกจัง ว้าวขอบคุณนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โหดูนี่สิมันใหญ่มากเลยโอ้ โอ้ฉันว่าฉันจะบินไปแล้ว ฮะปล่อยเธอไปเถอะเจ๋งจัง เอาไม่นะพริกเผ็ดอะ เอ้ยส่วนฉันได้มากกว่าสิบเท่าฮะ โอ้อย่าบอกนะว่าทั้งหมดเป็นของฉันนะ ไม่ต้องกลัวฟีบี้เราอยู่กับเธอเจนเธอเริ่มก่อนนะ ได้เลยเพื่อนฉันจะลองเดี๋ยวนี้ แต่ฉันก็กลัวมากอะ ฉันขอผ่าน โอ้อะไรเนี่ยมันมาจากไหนอะ โอ้มันกลับมาอีกแล้ว ฮะตลกจัง ไม่ตลกเลยนะโอเคฉันจะลองกัดดู มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ ไฟจอกมาแล้ว เหมือนมันจะระเบิดนะ เฮ้ยดีนะมีน้ำแข็งใกล้ๆเฮ้ยเขายังชั่ว แดนตานายแล้ว โอ้ยไม่เอาอ่ะฟีบี้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราช่วยเองอ้าปากกว้างๆนะโอ้ไม่อย่านะ พอแล้ว เอ้ยเอาไว้นะมันมาแล้ว โอ้น่าสงสาร เราต้องช่วยเขา แดนฉันมีตู้ปลา โอ้ โอ้มีปลาด้วย เฮ้อขอบใจนะสาวๆ โอ้มีผ้าเช็ดตัวด้วย แต่ว่าตาเธอแล้ว อ๋อไม่นะฉันไม่อยากกินนะ ไม่ต้องกลัวนะ อ๋อแม่จ๋ามันดูน่ากลัว เอาล่ะเข้มแข็งไว้ ไปต่อ โอ้เธอทำได้ยังไงอะ โอ้ฉันรู้สึกเริ่มแสบร้อน ผิวของฉันจะไหม้แล้วฉันว่าฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้ว ฮะช่วยด้วย เจนเอาถังดับเพลิงมา เราต้องดับไฟ เพื่อช่วยฟีบี้ ฮะพอแล้วหยุดนะพอที เวนสเดย์ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น หวัดดีเพื่อนบ้าน พอได้แล้วหยุดนะ Oh my god โอ้ย เออดูเหมือนเธอจะไม่เป็นไรแล้ว เย้ฉันได้โค้ก ว้าวต้องหลายกระป๋องแน่ อะไรอะเป็นไงล่ะ ฉันได้โค้กหนึ่งร้อยกระป๋อง เจนเธอเริ่มก่อนเลย ได้เลย แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะ แล้วสิ ถ้าใช้ปากล่ะเร็วเข้า
Oh my.
ดูเหมือนเจนจะบ้าไปแล้ว อ๋อไอเดีย ฉันจะใช้ค้อน มันต้องช่วยได้แน่ๆ เป็นไง ถึงจะแบนแต่ก็อย่างน้อยได้ดื่มนะ หมดแล้ว แล้วเข้าเธอ เอาค้อนไปใช้ไหมฮะโอ้ นี่ ทำไมมันหนักขนาดนี้ ฉันต้องคิดก่อนนะ โอ้ใช่แล้ว เอากระป๋องมาเรียงกัน จากนั้นฉันจะเปิดมันเรียงกัน เป็นไงล่ะ ตอนนี้ฉันต้องการหลอด เยี่ยมมาก เขาจะทำอะไรอ่ะ ไม่รู้สิ เป็นไง ฉันประกอบหลอดพิเศษแล้ว เพื่อดื่มโค้กครั้งเดียวทั้งหมด อืม เจ๋ง สุดยอด เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย หมดแล้วอ่ะ โอ้ ฮะ ทำเป็นว่าไม่เห็นนะ ไปกันต่อ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ดูเพี้ยนๆน่ะ
Okay.
ฉันจะเทโค้กทั้งหมดในเหยือกใบใหญ่ๆ แล้วจะดื่มแบบไม่ต้องพัก เย้ ทีนี้สุดยอดเลย ฉันรอไม่ไหวที่จะลอง ว้าว นี่มันวิเศษไปเลย สุดยอด โอ้ฉันว่ามันจะมาแล้ว โอ้ โอ้เธอเป็นอะไรไหม
My God.
ว้าว ฉันชอบทวิกซ์มากๆ เอาห่อออกก่อนนะ เออ เย้ โอ้ยฟีบี้ โทษทีแดนไม่ทันเห็นนะ โอ้มันดูเหมือนดาบเลย เดี๋ยวนะทำไมไม่หั่นด้วยเลื่อยไฟฟ้าล่ะ แม่จ๋า ฮะ เป็นไอเดียที่เจ๋งมากใช่ปะ นี่ระวังด้วย มันกระเด็นใส่เรานะ ขาดอีกสองสามชิ้น เยี่ยมมาก และตอนนี้ฉันก็มีทวิกสิบชิ้น เหมือนแดนเลย
Oh.
นี่ฟีบี้ โอ้ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ใช่เรื่องฉันนะ มากินกันดีกว่า ฉันกำลังมีความสุขสุดๆโห ฉันชอบมันมาก พิเศษไปเลย แล้วใครต่อล่ะ ฉันเอง เย้ อยากเห็นก้อนเจ๋งๆมะ เป็นไง วิเศษมาก เจ๋ง เธอพูดถูก โห ฟีบี้ มันอร่อยมากๆเลย
Oh.
สิบเต็มสิบ แล้วฉันก็มีไอเดียดีๆแล้ว โอ้ย ฉันจะเอาไปผสมในนมอุ่นๆ แล้วมันจะกลายเป็นช็อกโกแลตเชค อืม วิเศษ ทำไมไม่กินแบบนี้ตลอดเลยนะ เลยเลยแดน ขอบใจเจน แต่มีปัญหานะสิ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เฮ้อดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ฉันมาอัจฉริยะ อืม แล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย โอ้นูเทลล่าขอบใจเพื่อน ตอนนี้ฉันมีทุกสิ่งที่ต้องการ เพื่อทำลายสถิติใหม่ของหอคอยช็อกโกแลตที่สูงที่สุด เอานูเทลล่ามาเชื่อมแท่งช็อกโกแลตเข้าด้วยกัน แล้วก็แปะลงไปแบบนี้ ว้าวเจ๋งจัง ฉันก็อยากทำเหมือนกัน เอาบันไดมาทำไมอะ
Oh.
เพื่อทำให้หอคอยของฉันสำเร็จไง มาแกล้งเขากัน โอ้หยุดนะ สาวๆฉันจะหล่น โอ้ย ฉันว่าฉันไม่เป็นไรมาก เพราะฉันมีหมวกไง ฮะ มากินที่เหลือกันกินแล้วสาวๆ กินให้อร่อยนะ ว้าว เธอต้องการกุญแจเพื่อเปิดตู้เซฟนะมาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวฉันชอบขนมมากๆมาร์ชเมลโล่ โอ้แบ่งให้พวกเราด้วยสินะ อะไรเออไม่มีทางเธอมีตู้เซฟของตัวเองนะ อืมอร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆฉันไม่ให้แล้ว เออก็ได้แล้วข้าวกุญแจมาขอบคุณยายตะกะขอให้ฉันโชคดีนะ Oh my god. โอ้แม่จ๋าน้ำแก้วนี้ดูชั่วร้ายมากเลยน่าสงสารนะ ก็ได้ฉันต้องกล้าหาญ แต่จริงๆมันก็ไม่เลวนะ โอ้ไม่นะฉันรู้สึกขมๆอยู่ในคอ เผ็ดมากๆเลยฉันกำลังไหม้แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ได้เวลาปิ้งมาร์ชเมลโล่ แบบนี้น่ะต้องอร่อยมากแน่นอน ขอบคุณนะไมค์ และทีนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อืมอร่อยจังเลยนิโคลเราต้องช่วยไหมนะ เอากุญแจมาให้ฉัน เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหเป็นหมวกที่สวยแล้วก็ดูลึกลับจังเลยอะ อะไรกันเนี่ยฉันจับโดนอะไรสักอย่าง มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ไม่มันคือน้ำใครก็ได้ปิดก๊อกน้ำที โอ้เปียกหมดเลยอะ โอ้จริงด้วยหมวกอันนี้สามารถช่วยไหมดับไฟได้ไหมรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเอง โอ้ใช่รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยขอบใจนะบริตนี่ ส่วนฉันก็ได้กินเต็มๆคำ เจ๋งอะเหลืออีกไม้หนึ่งแล้ว อะไรอะ เธอนี่ตะกละจริงๆเลยนะน่าจะช่วยเพื่อนเธอปล่อยให้ฉันลุกเป็นไฟอะ
Oh.
ว้าวตู้เซฟสุดเจ๋ง ขอฉันเปิดเป็นคนแรกได้ไหม ขอบคุณนะเพื่อนๆ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฉันจะได้อะไรบ้าง มาดูกัน เอาไหมนะ มันคือหัวหอมเหม็นๆนะห่วยตาย โอ้ยออกไปเลยบริตนี่ ให้ตาย มันเหม็นมากๆ ฉันจะไม่กินมัน ไม่มีทางเพื่อน เธอต้องกิน ไม่เอาอ่ะ เธอต้องทำตามกฎนะ ก็ได้เป็นไงเป็นกัน เอามานี่เลย
Ew.
เออน่าขยะแขยงอ่ะ นี่มันแย่มากๆ ใช่แล้ว แค่ดูก็จะอ้วก ดูเหมือนว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะหัวหอม น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรเธอยังสวยอยู่นะบริตนี่ โอ้ยหยุดเลยเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว สบายมากไม้กำลังจัดการ ว้าว ฉันได้ช็อกโกแลตที่ฉันชอบ ต้องอย่างนี้สิโชคดี ถามจริง อะไร เธอจะไม่แบ่งให้ฉันสักชิ้นเลยเหรอ ด้วยความเต็มใจ นี่ไหม อะไร เธอจะแบ่งให้ฉันสักชิ้นได้ไหมอะ เออ นี่ไงไม้ฉันรออยู่ ฉันก็ด้วยอย่าลืมนะ
No.
หยุดเลยสาวๆ นี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันกินมันเอง ใช่แล้วมันอร่อยมากๆ นี่มันเจ๋งไปเลย นิโคลแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็ได้ก็ได้มาดูกัน เออปืน blaster เราต้องทำกับมันเนี่ย มีสัญลักษณ์แปลกๆตรงนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยอะโอ้โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรอะมันกลายเป็นหัวหอมสองอัน ทำยังไงเนี่ยนิโคลเออฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นเอามาให้ฉันเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว มาลองยิงใส่ช็อกโกแลตกัน โอ้ใช่ มันได้ผล ฉันต้องการมากกว่านี้ ว้าวเจ๋งไปเลยอะเห็นด้วย ความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว มันมีเยอะมาก ไม่ล่ะนิโคอย่าแม้แต่จะฝัน ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน อะไร อย่านะ ฮะเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ ฉันและก็ฉันอีกคน ไม่เข้าใจเลยทำไมอะ สาวๆ จัดการหัวหอมเลยนะ เพราะเธอต้องกินมัน แล้วเข้าแล้วเข้ากินเลยอ๋อก็ได้ เป็นไงล่ะ ไอเดียเจ๋งไปเลยใช่ไหม บริตนี่เธอเก่งมาก ตีมือกันหน่อย มาเป่ายิงฉุบกันไหมเป่ายิงฉุบ โอ้เย่ฉันชนะ ฉันได้เปิดตู้เซฟเป็นคนแรก มาดูกัน ขอให้เป็นของอร่อยนะ โอ้โห ไอศครีม น่ากินมาก อืม นี่มันอร่อยจังเลยอะเธอโชคดีจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะในตอนที่พวกเขาไม่มอง มาเปิดตู้เซฟของตัวเองดีกว่า เอาล่ะมันคืออะไร
What?
มันคืออาหารแมว กลิ่นก็เหม็นมากด้วย เอ๊ะน่าขยะแขยงแต่ฉันก็ต้องลองสินะ ฝันร้ายชัดๆนี่มันแย่มากเลย ฉันอยากล้างลิ้นนะ นี่ไหม ตาเธอแล้ว แน่นอนฉันอยากเปิดมาดูกันโอ้โห มันคืออะไรเนี่ย มันคือปากกาสามมิติเหรอ มีเวทมนต์ด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกันดีกว่า และฉันก็จะวาดไอศครีม มันต้องเจ๋งแน่นอนแล้วก็สุดยอดด้วย เอาล่ะมาวาดกัน โครงร่างพร้อมแล้วทีนี้ก็มาเพิ่มสีสันสดใสเพื่อเพิ่มความน่ารักกัน เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะดูนี่สิโอ้โหมันกลายเป็นของจริงไม่อยากจะเชื่อ ไม่ไม่แบ่งหรอกนิโคล ให้ตายฉันไม่อยากกินอาหารแมวเลย เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว เอาปากกามาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะวาดลูกแมวที่น่ารักที่สุดอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นก็วาดโครงร่าง ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหน และจากนั้นก็ลงสี เอาล่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โอ้น่ารักจังเลยอะ ใช่แล้วมันได้ผล สวัสดีเจ้าตัวน้อยกินให้หมดเลยนะ อาหารเป็นของแกแล้ว กินไวๆจะได้โตเร็วๆโอ้อะไรกันเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้มันน่ารักจังเลยอะเออ เดี๋ยวก่อน คนจะเป็นคนแรกก็คือฉันเอง โอ้โหฉันได้ซูชิมันทำมาจากเยลลี่ด้วย เจ๋งอะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตั้งสติก่อนสิเพื่อนมันคือซูชิของฉันนะ เอาล่ะฉันก็มีตะเกียบด้วย แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าต้องใช้งานยังไง เป็นไงเป็นไง ใช่แล้วสำเร็จ มันน่ากินมาก
What?
ให้ตายอะไรกันเนี่ย ไม่ใจเย็นๆนะเอาตะเกียบมาให้ฉัน เธอจะสอนฉันเหรอ ก็ใช่ แค่ใช้ตะเกียบคีบซูชิขึ้นมา แค่นี้ก็ได้แล้ว อ้าปากสิ ว้าวขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเยลลี่ด้วย ช่วยป้อนฉันอีกได้ไหม โอ้ก็ได้ก็ได้ เอาไปสิแล้วฉันก็เคี้ยว โอ้ยมันเจ็บนะ เปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว ได้เลย ในนี้ต้องมีของอร่อยแน่นอน มาดูกัน แม่จ๋า มันคือหนอนนะอ้าว เธอเจ็บไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมันจริงๆนะ ฉันไม่อยากกินเลย เร็วเข้าเธอทำได้ โอ้ย ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน ฉันกลัว มันน่าขยะแขยง มันขยับได้ด้วย ต้องคิดถึงอะไรดีๆเข้าไว้ ฉันรู้สึกจะอ้วกแทน นี่มันฝันร้ายชัดๆน่าขยะแขยง ฉันกินแล้วพอกันที ฉันกินไม่ไหวแล้ว แค่นี้ยังไม่ได้นะบริตนี่ต้องกิน ไม่จริงอะเอาล่ะ แต่ว่ากินด้วยตะเกียบคงใช้เวลานานแย่ ใช้มือเลยแล้วกัน นี่มันสยองมาก เธอกินมันจริงๆอะ เออใช่แล้วน่าขยะแขยง พอกันที ฉันกินหมดแล้ว ฉันทำได้ เอาล่ะนิโคลตาเธอ เอาล่ะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้โห มันคือประตูมิติ มันโดดแล้วเข้าไป อะไรกัน เรากลับมาแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยมันอีกตลอดชีวิต ไม่ ปล่อยพวกเราไปนะ โอ้นี่มันคืออะไรกัน มีอาดูนี่สิ มันล็อก หนึ่งสองสามสี่เจ็ดโอ้
Oh my god.
มีบางอย่างปรากฏออกมา เราต้องไปเช็คกัน เธอว่าเราต้องดึงเชือกไหม
Let's go.
เร็วเข้า ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว มันคือสกิตเติลในถังเต็มไปด้วยลูกกวาด ว้าว อร่อยจัง มีอาเช็คถังของเธอสิ ตอนนี้เราจะได้รู้กันว่าอะไรอยู่ในถัง หวังว่ามันจะเป็นลูกกวาดนะ โอ้นี่มันอะไรกันอ๋อ
Oh my god.
ฮ่ามีอา เธอเต็มไปด้วยสี โอ้มีบางอย่างหล่นลงมาด้วย เดี๋ยวก่อน แมรี่ นี่มันกุญแจ เราออกไปได้แล้ว แล้วมันเป็นแม่กุญแจอันไหนนะ เออ ฉันว่าอันนี้แหละ เย้ พอดีเลย มากันกันหน่อย โอ้ ฉันลืมไป ดูสิ มันเป็นบททดสอบอันต่อไป มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน ใครจะเปิดดี งั้นค้อนกรรไกรกระดาษ มาดูกัน ก็ได้ จะได้รู้กัน อ๋ออะไรนะ อ้ามันคือหนอน ใจเย็นๆมีอา มันไม่กัดเธอหรอก เราต้องการกุญแจนะ ก็ได้ โอ๊ยน่าขยะแขยงจัง เจอแล้ว แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกุญแจสักนิด อืม เข้าใจแล้ว
Oh my.
นี่คือรหัสของที่ล็อก นี่ไง มันเปิดออกได้แล้ว เย้ เราเปิดได้อีกอันแล้ว สงสัยจังว่าอะไรรอเราอยู่ ดูสิ เป็นกล่องปริศนาเครื่องดื่มที่มีหยดหลอดออกมา
Yummy.
ฉันไม่อยากดื่มมันเลย ก็ได้เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อ่ะ มันน่าเสียเสียนสุดๆ มันดื่มไม่ได้เลย แล้วเข้าแมรี่ตาเธอแล้ว ว้าว มันอร่อยจัง ฉันอยากดื่มอีก อะไรเหรอ เธอจะแบ่งให้เพื่อนบ้างไหม ไม่ มันเป็นของฉัน โอ้อร่อยจัง แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย งั้นกุญแจอยู่น่าจะอยู่ในแก้วของเธอมีอา ไม่จริง ก็ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่ออิสรภาพ อืม
Hmm?
โอ้ กุญแจอยู่นี่ไง ฉันเจอมันแล้ว
Oh.
ไปเปิดกุญแจที่สามกัน เย้ พวกเราเป็นทีมที่ดีมาก เออ มีอะไรออกมาอีกแล้ว เธอจะเปิดมันเลยไหม ฉันคงต้องเริ่มก่อนอีกแล้วสินะ
Oh.
ว้าว มันคือคัพเค้กช็อกโกแลตใส่ถั่ว อืม เยี่ยมเลย
What?
นี่มีอา ก็ได้งั้นก็ตาฉันเปิดแล้ว ว้าว นี่มันปืนวิเศษเหรอ สงสัยจังว่ามันใช้งานยังไง นี่ระวังหน่อยสิ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปสิ แล้วมันใช้งานยังไง มันไม่ชัดเลย เอาล่ะ ไม่มีเวลามานั่งคิดแล้ว เปิดโต๊ะสุดท้ายสิ เอาล่ะ มาดูกัน นี่มันชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันรู้แล้วว่ามันใช้งานยังไง ว้าว มันกลายเป็นเค้กเรนโบว์ ดูมันก่อนสิ แบบนี้ฉันเต็มใจกินสุดๆเลย อร่อย แล้วฉันล่ะ แน่นอน เอาสิ แบ่งกันคนละครึ่ง ยำยำยำ
What?
โอ้ เกิดอะไรขึ้น เธอสำลักเหรอ เดี๋ยวฉันช่วย มีอา นี่มันกุญแจ เย้ รีบไปเปิดที่ล็อกกัน เยี่ยมเราทำสำเร็จอีกแล้ว อีกแล้วไปดูกัน เดี๋ยวฉันนับหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ฉันเหรอ อืมก็ได้ โอ้มีบางอย่างเคลื่อนไหว มีอามันคือหนู โอ้ฉันกลัวหนู โอเคโอเคหายใจลึกๆใจเย็นๆ ฉันเจอแล้วไปกัน เออรหัสอีกแล้วเป็นรหัสของที่ล็อกหมายเลขห้าและมันเป็นเลขห้าทั้งหมด ง่ายมาก วิ่งเลย
Oh my.
หลอดอีกแล้ว
Yummy.
ฉันจะได้ของอร่อยๆไหม
Hmm.
งั้นมาเริ่มกัน ว้าวมันคือโค้ก ฉันชอบดื่มโค้ก
Yummy.
แต่ดูเหมือนว่ามีอะไรอยู่ข้างในเลย
No.
เอาล่ะตอนนี้ก็ถึงตาฉัน โอ้แย่จัง แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้วเอาปืนวิเศษออกมาสิ และตอนนี้มันจะกลายเป็นของอร่อยๆแน่นอน โชคดีนะ เย้ฉันรู้แล้ว เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย เป็นไง ไม่มีอะไรเลยก็ได้ฉันแค่ล้อเล่นนี่ไงกุญแจไปเปิดกัน แมรี่ขอฉันเปิดนะ เย้ และแบบทดสอบต่อไปภายในสามสองหนึ่ง ไปกัน โอ้ว้าว เธอเปิดก่อนเลยสิ ไม่เอาเธอต่างหาก ก็ได้อะไรอีกข้างในอ่ะ โอ้นี่มันอะไรกัน ฮะเลอะเทอะไปหมดเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ก็ได้ฉันกำลังจะเปิด โอ้โห ฮะตอนนี้เธอก็แล้วเหมือนกัน โหนี่มันสี เธอหัวเราะอะไรยะเปิดอันสุดท้ายสิ นี่มันอันสุดท้ายงั้นมาเป่ายิงฉุบ เสมองั้นเปิดพร้อมกันนะ นี่ไงกุญแจ เย้เราจะได้เป็นอิสระแล้ว ยินดีด้วยพวกเธอเพิ่งได้รับกุญแจดอกสุดท้าย ไปเปิดมันกันเถอะ เย้เราทำได้ ว้าวเราทำได้